เคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ ว่าอยากจะลองใช้เรตินอลที่เขาว่ากันว่าดีนักดีหนาเรื่องลดริ้วรอย แต่ก็แอบกลัว กลัวว่าผิวจะระคายเคือง วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำกล่าวอ้างของผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งกันค่ะ ที่บอกว่าสามารถแก้ปัญหานี้ได้ นั่นก็คือ Aura Glow Retinol Booster Serum นั่นเองค่ะ คือหลายๆ คนเลยค่ะ ที่อยากให้ผิวดูอ่อนเยาว์ลง แต่ก็อดกังวลไม่ได้ว่าส่วนผสมที่มันทรงพลังมากๆ เนี่ย อาจจะแรงเกินไปสำหรับผิวของเรา โดยเฉพาะคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่าย เรามาพูดถึงปัญหาโลกแตกของเรตินอลกันก่อนดีกว่าค่ะ คือแน่นอนว่าเรตินอลเนี่ยเป็นส่วนผสมที่ดังมากเรื่องการต่อต้านริ้วรอย แต่สิ่งที่มักจะมาคู่กันกับชื่อเสียงด้านดี ก็คือความกังวลเรื่องการระคายเคืองผิวนี่แหละค่ะ นี่คือความรู้สึกที่หลายคนน่าจะเคยเจอนะคะ คือใจหนึ่งก็อยากได้ผลลัพธ์แบบผิวเรียบเนียน ริ้วรอยจางลง แต่อีกใจหนึ่งก็กลัวผลข้างเคียงน่าดูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาการระคายเคือง ผิวแดง หรือที่น่ากลัวสุดๆ ก็คือผิวลอกเป็นขุย พอมีความกังวลแบบนี้เกิดขึ้น แน่นอนค่ะว่าก็ต้องมีนวัตกรรมใหม่ๆ เกิดขึ้นมาเพื่อเป็นทางออก ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า ผลิตภัณฑ์ที่เขาอ้างว่าถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะสำหรับคนผิวแพ้ง่าย และคนที่เพิ่งเริ่มใช้เรตินอลเนี่ยเขามีอะไรน่าสนใจบ้าง หัวใจหลักของเซรั่มตัวนี้คือคำสัญญาที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ นั่นก็คือการมอบผลลัพธ์ที่ทรงประสิทธิภาพเหมือนเรตินอลทั่วไป แต่มาในรูปแบบที่อ่อนโยนกว่ามาก ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองแบบที่หลายคนเคยกลัว ซึ่งโอ้โห ถือเป็นจุดขายที่ตอบโจทย์ความกลัวของผู้ใช้ได้ตรงจุดมาก ๆ เลยค่ะ แล้วเขาทำได้ยังไงล่ะ เบื้องหลังคำกล่าวอ้างที่ดูเหมือนจะสวนทางกันนี้ มันมีกลไกอะไรซ่อนอยู่ เรามาดูส่วนผสมกับเทคโนโลยีหลักที่ทางแบรนด์เขาชูขึ้นมาพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เทคโนโลยีหลักที่เขาใช้มีชื่อว่า Multi-Sol Retinol ค่ะ คือคอนเซปต์ของมันง่ายๆเลยนะคะ แทนที่จะปล่อยส่วนผสมสำคัญอย่าง Retinol ออกมาตุ้มเดียวให้ผิวตกใจ เทคโนโลยีนี้จะค่อยๆ ปล่อยมันออกมาอย่างช้าๆ ทีละนิดทีละนิด เพื่อลดโอกาสการระคายเคืองผิวให้เหลือน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ในสูตรเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่เรตินอลแต่ยังเสริมทับด้วยส่วนผสมสำคัญอีก 2 ตัว คือไนอาซินามายและเซรามายเพื่อมาช่วยกันทำให้ผลลัพธ์มันดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ คือการทำงานร่วมกันของส่วนผสมเหล่านี้ ลองนึกภาพตามนะคะ ในขณะที่ Multisol Retinol กำลังทำหน้าที่ลดริ้วรอยอย่างอ่อนโยน ก็จะมีทีมสนับสนุนอย่างไนอาซินามายกับเซรามายเนี่ย เข้ามาช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงขึ้นไปพร้อมๆกัน มันคือการทำงานเป็นทีมเวิร์กที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ โอเค เรารู้แล้วว่าเบื้องหลังมาทำงานยังไง ทีนี้มาดูกันที่ปลายทางดีกว่า ว่าผลลัพธ์ที่ผลิตภัณฑ์นี้เขาให้สัญญาไว้นั้น มันจะว้าวขนาดไหน หนึ่งในคำกล่าวอ้างที่โดดเด่นและท้าทายมากๆเลยก็คือเรื่องความเร็วค่ะ ทางแบรนด์เขาระบุเลยนะคะว่า สามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สังเกตได้ภายในเวลาแค่ 14 วันเท่านั้นเอง สำหรับคุณประโยชน์ที่เขาเคลมไว้นะคะ ก็คือจัดเต็มมากๆ ครอบคลุมปัญหาผิวหลักๆ เลยค่ะ ตั้งแต่เรื่องลดรอยสิว จุดด่างดำ ไปจนถึงเรื่องการทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้น ลดริ้วรอย แล้วก็ยังเน้นเรื่องการเติมความชุ่มชื่นให้ผิวดูอิ่มฟู เสริมผิวให้แข็งแรงขึ้น โดยที่ผิวไม่แห้งไม่ลอก แล้วก็ฟื้นฟูผิวจากข้างในเลยค่ะ และเพื่อตอกย้ำความมั่นใจให้กับคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะ การตลาดของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ยังเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยของสูตรมากๆ โดยระบุเลยว่าปลอดภัย 100%เพื่อให้คนที่กังวลเนี่ยรู้สึกสบายใจที่สุดค่ะ เอาละค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ดูกันมา เรามาสรุปใจความสำคัญสุดท้ายกันดีกว่า ว่าผลิตภัณฑ์นี้ต้องการจะสื่อสารอะไรกับคนที่กำลังมองหาคำตอบเพื่อผิวที่แข็งแรงขึ้น คำมั่นสัญญาหลักของผลิตภัณฑ์นี้ สะท้อนออกมาได้ทรงพลังมากๆ ผ่านประโยคนี้เลยค่ะ ผิวพังแค่ไหนก็เอาอยู่ เหมาะกับผิวแพ้ง่าย ซึ่งเป็นข้อความที่สื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายได้โดยตรงและชัดเจนมากๆ เพราะฉะนั้นหัวใจที่สำคัญที่สุดของผลิตภัณฑ์นี้ก็คือคำกล่าวอ้างที่ว่าจะช่วยให้ผิวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยที่ไม่ต้องไปเจอกับผลข้างเคียงที่น่ากังวล อย่างผิวลอกหรืออาการแสบ ซึ่งก็คือการตอบโจทย์ความกลัวที่เราคุยกันไว้ตอนแรกแบบพอดิบพอดีเลยค่ะ ทั้งหมดที่เราได้ดูกันมาในวันนี้ ก็เลยทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะคะว่า การฟื้นฟูผิวที่ได้ทั้งผลลัพธ์ที่ชัดเจน และในขณะเดียวกันก็มีความอ่อนโยนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้จริง ๆ แล้วใช่ไหม ในนวัตกรรมสกินแคร์ยุคปัจจุบัน